หกโมงแปดนะ
ไปไปไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดนนะเออ เดี๋ยวหัวหัวหัว
เข้าที่ ไป
โอ้โห
เข้าที่ไปทัน
กลับเลย
กลายเป็นเล็กๆไปเลย
ตรงๆที่จะได้โดด
น้องน้องอะหมุดอยู่ตรงนี้
เออ
หมุดอยู่กับเขาเขาตรงแน่ตรงข้ามเขาอะ แหม
ตรงสองตัวเนี่ยไปไปพี่
เขาตรงสองเลย
โดนแย่งตา
ใครโดนแย่ง
โอ้ย
เขาไม่เยอะเขาเพื่อนเลย เนี่ยนะจังหวะไป
ไปทำไมโดน
แดกไม่ปล่อยปล่อยปล่อยผมก็นึก ผมก็จะเสียวเหมือนกันนะเลยปล่อยไปเลย เอาเลย บางทีเนาะ กลัวพี่แดงไม่เอาลูกนี้
เฮ้ยอะไรวะ
เอาดิ
โอ้ยมีห่วงหน้าห่วงหลังเลยมาอีกแล้ว งงว่ะ
เดี๋ยวน้อง
จะดูห่วงจะดูอะไรก่อน
รู้ไปเลย
เออไหนๆก็ขึ้นแล้วลงแล้วดิ
เออนี่สวน สวน
โอ้ยใช่ใช่ แต่ว่ามันเด้งแม่งไม่เด้ง
นี่บอลไงแต่ก็ไปหาไง
เป็นไง
เอ้าเอาที่
เอาสิน้องวัดข้างมาดิ
เป็นไง
สวยน้อง หมุนไม่ดีวะ
มาแข่ง ร่างไป
เอ้านี่ ไม่ตรงกับพี่หรอวะ ยิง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 อ้ายน้องสวยเอารางวัล
เอานะ โอ้โหบิดเยอะไหม
ใครบอกปล่อยแล้วไปแย่งเขาแล้วเขาจับสองร้อยเลย
เอาน้องรางวัล
จ่ายกองกลางไปซื้อ
รางวัล
จ่ายล่วงหน้าเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะออโต้ออโต้
ปืนเก่า
เอาดิ เอา
เอาสิน้อง
ไปเลยไป
โอ้ยจริงเลยพ่อคุณ
หัวแตก แต่ตรงอยู่นะ
อันองค์ก็เร็วแรง
ไปเลยได้
เอาพี่แดง สวย แดง โอ้เอ
ไม่เคยจะมอง
อ แดง
ทาง ความ ไม่เคย วาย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 ความที่
เฮ้ย เดี๋ยวเออได้ไหมนะ เปิดดันเขาเว้ย
ไม่โกแรงที่
จะตายอยู่คนใดอยู่คนใด
เก่งพี่เก่ง โอ้ยไปแล้ว อ่ะไปแล้วไม่ได้เลย แดง
หน้าเหมือนมึงอ่ะ
ต่อเหรออายันได้เหรอ
บุญแค่ไหนแล้วกูไม่เอามึงไว้บนที่สูงๆอ่ะ
โอ้แดงโดนโอ้โห โอ้ย ไม่ผมไม่อยากด้วย
ไอ้เหี้ยแมวเป้าไอ้สัตว์หน้าเหมือนมึงเลย หน้ามึนอ่ะ ไอ้เหี้ยขอบตาดำด้วย ดูดิขอบตาดำด้วย
รถดีเนาะ
อะไรนะ เหมือนตรงไหน มันอยู่ฝั่งนู้นปกติอ่ะ
แท็กแท็กแท็กตายไปแล้วคนนึงนี่ ตายแล้วมาแล้วตาย
มันมันแล้วแต่รอบ มันแล้วแต่ว่าเออใครจะมาก่อน
ข้ามเลยน้องมาเออสวยมาเลย ดีขึ้นเอง
หัดคิดวิเคราะห์แยกแยะหน่อย
เว้ย
คนออกแล้วคนออกแล้วนะเว้ย
ไอ้นี่แหละเว้ย
หัดหัดใช้ชีวิตแบบควยบ้างคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไอ้เหี้ยไอ้ดีเกไหนกูไม่เอามันไว้ต้นไม้อ่ะ เนี่ยกูไว้ตรงนี้ไอ้เหี้ย มันไว้เองนะไม่ใช่กูแล้วนะรอบเนี้ย รู้ว่าลง story ด้วยไอ้สัส พี โอ วี
ไม่ไปต้อง
เมื่อแฟน เมื่ออยากเมื่อคุณอยากดูแฟนตัวเองเล่นตะกร้อ
<laughs> ส่งให้กูด้วย
อยู่ใน story กูอะ
ป๊าบตอนนี้
ใจเนาะ
เรียบร้อยช้ำเหรอ
ยิงยิง
ปวด
พอดี
เอ้ย
ใส่ได้เลย
เอาไปละ
ไม่เป็นไรที่นู่นกูก็มีแบบนี้เลยแต่ส้นมันจะยาวหน่อยนิดนึงมันจะไม่ปวดเว้ย
มามาจะได้ครบทุกไป ขาดคนแล้ว
เอ้ยหรือว่ากูใส่รองเท้าเยอะเกินไปวะ
เอออาจจะเป็นไปได้เพราะมึงใส่สามอะไรเงี้ย
เด้แดง
เอ้ยใส่สามมันก็ลดกระแทกไม่ใช่เหรอวะ
อ้าวน้อง รางวัลน้องรางวัลจอดนานไปหน่อยเมื่อกี้เนี่ยจอดนานไปหน่อยจูนใหม่
ไอ้ตัวเล็ก
เออไม่นานแล้วน้อง นานจริงๆ
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยมันมันบอกว่าหน้าเหมือนกูไอ้เหี้ย มันบอกว่าหน้าเหมือนกู
ใช่แน่เหมือนกันเลย ยิ่งเหมือนจริง
มึงสองคนนี่นะมึงสองคนนี่นะ
วิ่งใช่ไหม เฮ้ย
กูยิ่งเนี่ยก็ว่าโดดบุหรี่ใส่กูเนาะไอ้ห่าไปก่อนหรอ
เฮ้ย
ไอ้น้ำเขาล่วงข้างหลังอะ
เริ่มจากบนหรือล่าง
ข้างล่างแหละข้างล่าง
โยลงไปเลย
เฮ้ยไอ้ตัดกูเจอกูเจอตัวที่หน้าเหมือนมึงแล้ว
ถ้ายกล้อมีมีปัญหาเลยเนี่ยไหนหลังเลย ไม่ได้ก่อนเดี๋ยวเผา
เจ้าของอยู่ด้านหลังเนี่ย
เออมันไม่กัดมันปกติแม่งมาแย่งที่นั่งกูด้วยเป็นประเด็นอ่ะ
เดี๋ยวมันกัดไม่ได้บอกว่ามันจะกัดเดี๋ยวกินเนาะ
โอ้เตะเว้ย เมื่อเช้าเฮียไม่ได้เล่นไงแรงเยอะ
มันถามหามึงอ่ะ ถามว่ามึงไปไหน
แพ้แพ้แล้ว
ครับ
ทุกคน
กลับกี่โมงอ่ะ
กันใส่เขาอ่ะ
อะไรนะ
ไปดู
กันใส่เขาอ่ะ
โอ้
มาเลย เนี่ย
เดี๋ยวไปหาพ่อก่อนแป๊บนึง ขวาตายแน่ไปอย่างเดียวเถอะ
ซ้ายเนี่ยจะเขาจะโดด
อ้าวมันไปหาพ่อแล้ว
ออกไปอ่ะ
ร้อยไปที่เป่ายาวแล้วนะ
เนี่ยแมวอ่ะ
ลูกนี้ลูกนี้ signature เขาเลยแหละ โอ้โหตีเว้ย ตีใหญ่เลยเว้ย
อะไรอ่ะ
ตีนะ
ไม่เดาอ่ะ
โอ้มันเบี่ยงออกตลอดเลย
เขาโดนสามหมุน
ไอ้ยู มาเลยมาเลยเอา
ใช่ใช่คนหวานคนแรงตายก่อน
เออ ชัดเจนไอ้บอกปล่อยให้ได้ก่อนไง
ฮะ
ปล่อยให้ไปแย่งเขาสองร้อย
จะกลับเลยปะล่ะ
ปูนะ
มาด้วยมาด้วยกูนะโอ้โหเออเดียว
หมายใครเสียเลยเนี่ย คิดเลย อยู่ดู
คืออะไรยังอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันมาทางนี้
ยังเลย
เฮ้ยทำไมมาทางนี้วะ
แมวมองหน้า เหมียวหาเรื่องเหรอ
เอาเลยต่อยเลยต่อยกันเลยต่อยกันเลย
เออยังไม่กลับจากที่ได้
เออใช่
อ้าวเนี่ยสวย
สองวันนี้ขอสองก็ได้เลยหา
เออทำไมกระตุกนะสวยเลย เออธรรมดาไม่กระตุกนะ
หนาวเหรอ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ อะไร
เขาเอา
ผมอยู่
น่าจะใช่
เฮ้ยเว้นอีกแล้วอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ผมกู้ทุกคนเลยเนี่ย เฮ้ย ปิดจังหวะเว้ย เก่งใจเลยคนนี้เก่งใจเลย
บัวโดนสองร้อยไง
โอ้ยไอเราก็นึกว่าอะไรโถ่ บอกรอบมาเองบอกเรียกเองดี
เอาเอาเอา สาวเดินหนีให้เราเอา
เพื่อ อยู่ข้างล่างของมันดี
ดูดบุหรี่ไม่ดีสปอร์ต ดูดบุหรี่ไม่ดีสปอร์ต เออดูมันดูดบุหรี่ไม่ดีสปอร์ต อืม
ไว้ไว้ตอนตกเลยอ่ะ
ของตกโถ่ เขาจะโดด
เล็กนิดนะ
ยังไง
ครับตอนนี้
เอาไว้เล่นมายี่สิบห้าทีพอ ถ้าเกินแล้วเดี๋ยวเจ็บ
กลับ
ถึงยี่สิบยัง
เจ็บท้องเลยเนี่ย
ถึงยี่สิบยัง
ยัง
มันไม่ได้ปวดท้องฉี่มันเจ็บเลย
บอกว่าไม่เรียก
เออขึ้นจากนี้โป๊ะ
ใช่คุณมาน้องเขาไปไว้บนต้นไม้
เขา
ตีมาเลย
เขาเห็นอยู่
นี่
เอาเมียกูไว้บนต้นไม้เหรอ เอาเมียกูไว้บนต้นไม้เหรอหืมหืมหืมอันนี้เจ็บกว่าจริง
นี่ตรงนี้แก
มันบอกกูเองอ่ะ
เฮีย นี่นี่
โอ้ยแต่ละลูก
ไปครับ รางวัลไปเนาะ รางวัลไป ดูไว้รางวัลทีเนาะรางวัลทีหนึ่ง
โอ้รางวัลแล้ววะ
เย้ ดูอะไรมา
ไปครับ เอา
โอ๊ตเบาไปเบาไป
ให้ใครนะให้ใคร
ลงเข้ามาปล่อยเขาไม่เห็นพี่เล็กเลยบังหมด
เฮ้ยนี่กลางปีกด้วย
ตั้งสูงตั้งสูง เอาเนาะ อยากเอาได้ไงล่ะท่านี้เนาะ เจ็บเจ็บเจ็บธรรมดาแพ้ก็ดีแล้ว
ไปดูใส่เบียร์เลย
อะไรนะ
ไอ้โยก
เล็ก ผม ไปครับ
วันนี้โดนเช็คว่ะ
รางวัลเนาะ รางวัล
ทำไมอ่ะ
รางวัลโอ้งานมันปุ๋ยเลยน้องเอ้ย
ไปแล้วเหรอ
ได้เตอร์พูดเยอะ
ได้
ได้อะไรรถเลยโอ้โห โอ้ยเกือบรถ
เราก็ต้องกลับไปเลย
ก็มันได้แล้วไง ขอบคุณครับ
คืออะไรอ่ะ
ไว้
ล้อเลยเขาแตกเขาหักขึ้นมาไป
เจ๊นี่ขาชนเลยว่ะสวยด้วยเนี่ย
ออกเร็วเว้ย
ได้พออย่างนี้นี่เอง
ออกตัวเร็วเว้ย เอาเว้ยให้คู่กันเว้ยเออให้คู่เว้ย
สวยเว้ย
สองแล้ว
เฮ้ยคู่สองแล้ว
สูงไม่ได้หรอ
รางวัลเนี่ยน้อง
นี่ผมแค่ชงให้แค่นี้นะ
หนักขึ้นแต่ว่า
ไปไปเล่นไปเล่นไป
หลังทีแล้ว
เอ้า
ไปเยี่ย
หลังตรงวันนี้ตั้งแต่บอลเจ็บมาที่ก่อนบอกไม่ได้เลย
เอาว่าไงว่าไง แปดเต็มนะจ๊ะ
แปดเต็มครับแปดเต็มครับอ้าวมาเต็มต้องบอกแล้วเดี๋ยวดี
มาพัฒนามากเลย
ตรงเด็กอะ
ก่อนนะแก
ตอนแรกเป็นลาไปก่อนนี่ม้าเต็มเต็มแล้ว ม้าตีนิดด้วย
อยู่ที่ลูกพี่นี่แหละบ้าน
เหมือนเอี้ยวยังไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยมาเว้ย
ชักทันไหมชักชักไปทันโดนสองร้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วว่าปล่อยเลยเล่นเดี๋ยว
ว่าถ้า
เล็กเล็ก
ไปทันโดนสองร้อยเลย
เล็กไม่ปัญหา
แล้วไม่รู้แล้ว
สวยงาม เอาน้อง เอาไปน้อง เอาน้อง
อยู่
หน่อยช่วยหน่อย
โอ้น่าจะลูกนี้เลยกู
เก็บก่อนเก็บ
กลับยังกลับยังเอากลับยัง
เก็บ
โอ้ย
ไปพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
ไปไปโดน
เอา
นี่ต้นตรงนี้โดน
โดนก็ยุบไม่ขึ้น
เอ๊ะเอ๊ะไม่ต้องแล้วนะ
เน่เน่นี่ไม่ต้องโยก
หลอกขึ้นมาบ้านไปท้ายคอย
ให้พี่หายก่อน ให้หายก่อน
ยังไม่หาย
แจ็ค แจ็ค จริงเออเยอะเยอะ น้ำดีไว้
สองทีได้